ตอนหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณเฉลิมก็พูดถึงการปราบปรามยาเสพติดซึ่งเจ้าหน้าที่ บางทีถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตบาดเจ็บ
ครับ
นะฮะแล้วก็ติติงต่อว่าการทำงานของสื่อไปยกกรณีที่สื่อโดยเฉพาะข่าวสามมิติ ไปนำเสนอข่าวเรื่องการไปยิงวิศวกรของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะที่สกลนคร ฟังดูแล้วเนี่ยคุณเฉลิมจะเชื่อมั่นในทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเนี่ยนะฮะว่าทำหน้าที่อย่างถูกต้อง แล้วก็ตั้งคำถามกับการนำเสนอข่าวในทำนองว่าทำไมจึงไม่ไปนำเสนอข่าวเวลาเจ้าหน้าที่ถูกยิงหรือว่าเสียชีวิต ลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะเชิญครับ
กองกำลังผาเมืองจับทีสองสามแสนเม็ดเมื่อเร็วๆนี้ที่ดอยแม่ฟ้าหลวงประทะ ยิงตาย เขาตายนะสามศพ ตำรวจผมคนตาย ขับรถจักรยานมา ขอตรวจค้น โมโหไม่ยอมทะเลาะตำรวจ ขับรถมาจากฝั่งโน้น ยิงเสร็จทิ้งรถแล้วกลับเข้าไปไอ้อย่างเงี้ย ไอ้ข่าวสามมิติไม่รายงานมา ผมบอกท่านนายกกรุณาผมเถอะ ท่านอย่าทะเลาะใครแก้ปัญหาเศรษฐกิจผมทะเลาะเอง ถ้าเราทำงานไม่รับผิดชอบผู้ใต้บังคับบัญชาใครเขาจะทำให้ ตำรวจ ตรวจค้น คนร้าย ล่อส่ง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  ขยับไปตรงนี้ขยับไปตรงนั้นเขาก็ตามไปตามมาเขามีวิทยุ ติดต่อกันได้ สุดท้าย คนร้าย ต่อสู้ตำรวจก็ยิงไปนัดเดียวครับ ไปโดนคนร้ายตาย ไปโรงพยาบาล หมอตรวจนะ หมอค้นเองนะ ได้ยาบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด คอกนึงเนี่ยยาบ้าเขาเรียกสองร้อยเม็ด หมอค้นเจอหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเม็ด ก็แปลว่าหายไปสองเม็ด แล้วหมอในแพทย์โรงพยาบาลนะเขาค้นในห้อง ไอ้ข่าวสามมิติช่องสามนี่แหละมารายงานแป๊บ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 พอรายงานเสร็จไม่พอครับเอามาแจ้งความกองปราบเอาผมก็เห็นว่าผิดปกติแหละ แจ้งความกองปราบไม่พอ เอามาร้องกรรมาธิการ กรรมาธิการไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อัยการไม่ใช่ศาลกรรมาธิการรับฟังความจริงคุณมาร้องทำไม ก็เขาดำเนินการแล้วต้องการสร้างข่าว เก่ง อวดดีแล้วต่อมาก็จะมาร้องผม ผมบอกผมไม่โง่หรอก โง่เป็นด็อกเตอร์ไม่ได้ ผมก็ไม่รับเรื่องร้อง ผมบอกให้ไปทำกัน กองปราบก็ดำเนินการผิดดำเนินคดีไปแล้วเมื่อสองวันมานี้ตำรวจเขาจะฟ้อง ผมบอกอย่าน้องเอาอย่าทำไมครับพี่ผมไปตะโกนตะโกนบอกอย่าช้า ฟ้องไปเลย แตกหักไปเลยเพราะเราปราบยาเสพติด แล้วที่ตำรวจตาย ถูกยิงตายโดยแม่ฟ้าหลวงร้อยตำรวจตรี ร้อยตำรวจเอกฮะ ทำงานนะ ขับรถชนตาย ทำไมข่าวสามมิติ ถึงไม่รายงานมั่ง
นี่ฮะเป็นบางช่วงบางตอนนะฮะดูเดือดทีเดียว คือผมว่าสามมิติก็รายงานนะข่าวนั้นเท่าที่ผมดูอยู่
ใช่ครับ
นะฮะแต่นี่เป็นกรณีซึ่งถ้าเป็นมุมคุณเฉลิมก็แปลว่าเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่สกลนคร ขณะที่ในมุมของข่าวก็เป็นข่าวข่าวหนึ่งซึ่งข่าวสามมิติเขานำเสนอโดยเฉพาะประเด็นเป็นต้นว่า ผู้ตายเนี่ยนะฮะที่ถูกยิงเนี่ยใส่กางเกงในแบบบ็อกเซอร์
ครับ
แล้วจะมียาเสพติดไปไปอยู่ได้ยังไงตั้งแต่จุดเกิดเหตุไปถึงโรงพยาบาล กรรมาธิการที่เดินทางไปคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คุณ หลายๆคนผมยังจำได้ว่าคุณชูวิทย์ถาม
อืม
พยาบาลว่า ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายังไงว่ามันเข้ามาอยู่ได้ยังไง นะฮะพยาบาลก็ยังบอกในทำนองว่าก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเข้ามาได้ยังไง
ใช่
เพราะว่าเป็นกางเกงในแบบไม่ใช่กางเกงในที่รัดนะ
ที่รัดนะครับแล้วก็ลักษณะของยามันไปอยู่ตรงทวารหนักแบบนั้นนะจะอยู่ได้อย่างไร
อ่ะ เรื่องอย่างนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการกันแล้วกันเนี่ยนะฮะ นี่คือกลุ่มก้อนข่าวของยาเสพติดแน่นอนฮะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุข่าวเรื่องเจ้าหน้าที่ เราก็นำเสนออย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะแล้วก็มันก็ต้องเป็นกรณีกรณี
ครับ
อย่างที่ว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะที่ตำรวจและก็ปปงตำรวจกองปราบกับปปงไปตรวจค้นสี่จุดหนึ่งในนั้นเป็นอาคารสำนักงานหัวหน้าขบวนการ call center ระดับรอง ไม่เจอตัว นะฮะได้โทรศัพท์ที่พ่อของผู้ต้องหาใช้ แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาว่าได้โอนเงินเข้ามาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้ เมื่อวานนี้ ตัวคนที่ตำรวจกับปปงก็การตัวเดินทางมาพบตำรวจแล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยว
นี่ไง
เดี๋ยวกลับมาฮะ call center สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับเราว่ากันต่อนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะเรื่องของแก๊ง call center ซึ่งไปหลอกข้าราชการบำนาญท่านหนึ่งเป็นอดีตอาจารย์ที่สถาบันแถวบางเขนอายุหกสิบแปดโอนเงินไปต้องเป็นเกือบร้อยครั้งนะฮะเป็นจำนวนเงินสามสิบล้านใช้เวลาสิบกว่าวันอย่างเหลือเชื่อ
อืม
อ้างชื่อเป็นเลขาธิการปปงศรีหนาถประยูรรัตน์ปปงก็เลยร่วมกับกองปราบแรกเริ่มก็ไปจับมาห้าคนนะฮะ แล้วก็ขยายผลจนกระทั่งเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ไปตรวจค้นสี่จุด หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นอาคารเช่าออฟฟิศย่านสีลม แต่ไม่พบตัวคนที่ต้องการพบก็คือนายไพโรจน์กิติโรจน์เสถียร กรรมการบริษัท General Innovation ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ตามผิดความผิดตามพรบฟอกเงินซะด้วยซ้ำไป แต่ได้คุณพ่อของนายไพโรจน์เนี่ยมาสอบปากคำ ระหว่างนั้นก็มี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาเป็นระยะว่ามีการโอนเงินเข้ามา
เนี่ย
หลังสุดนี่ก็สองแสนเนี่ยนะฮะ
อย่างเงี้ยสองแสนสี่พัน จากบัญชีนี้จากใครเนี่ยจากมิสเตอร์อะไร
โอ้
เป็นที่คาดการณ์ว่าในระหว่างนี้
เชียงลิง หวังหวังเชียงลิง
อาจจะมีม้าใช้ที่ไปกดเงินตามอู้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ซึ่งเขา
แล้วก็เอาเงินเนี่ยโอนเข้าบัญชี
คุณไพโรจน์เขาจะโทรมาถามว่าเงินอะไร เงินเข้าบัญชีหรือยัง
ตัว พ่อของนายไพโรจน์ก็อ้างว่าโทรศัพท์นี้ลูกชายเอาไว้ให้ใช้แต่ไม่รู้
ก็เป็นลักษณะของกระแสการเงินนะนะ
ไม่รู้เรื่อง
ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยคืออะไรอย่างไร ปฏิเสธว่านอกจากตัวเองไม่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยลูกชายคือนายไพโรจน์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปรูดเบอร์นี้ดู ใน statement
อืม
เมื่อวานนี้นายไพโรจน์กิตติโรจน์เสถียรก็เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจกองปราบปราม
ใช่ครับและนายไพโรจน์เนี่ยก็บอกนะครับว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่อย่างใดขอปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ตัวเองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเบเกอรี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ไปศึกษาด้านการตลาดที่ไต้หวันทำธุรกิจแล้วก็เลยรู้จักกับนักธุรกิจชาวไต้หวันหลายคนเคยทำธุรกิจมาแล้วหลายประเภทแม่ของตนเองก็เป็นชาวไต้หวันด้วยส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาที่ถูกจับก่อนหน้านี้นายดิลกพัฒน์รายเรียงวนาคจีที่ถูกตำรวจท่องเที่ยวและก็ตำรวจบกปจับกุมยอมรับว่าคนนี้รู้จักกันเท่าที่ทราบเนี่ยนายดิลกพัฒน์ทำธุรกิจจัดหาแรงงานส่งไปทำงานที่ไต้หวันแต่ก็ไม่ทราบว่าส่งไปทำงานประเภทไหนส่วนคดีที่เคยถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจดำเนินคดีในความผิดลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนั้นตนเองก็ได้ปฏิเสธและเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาและตอนนี้อยู่ระหว่างการต่อสู้คดี
นี่แหละฮะลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูครับ
ผมเองคือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผมและกับส่วนตัวผมเองนะครับคือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทาง call center นะกับแก๊งนี้ทั้งหมดครับ แต่ว่าส่วนของรายละเอียดที่ ที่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 อาจจะถูกพาดพาดพิงกันหรือว่าเกี่ยวข้องกันเราจะ เราจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเช็คอีกทีหนึ่งครับ ก็ต้องยืนยันบอกว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา
คุณรู้จักคุณวรพลไหม ไม่รู้จักแต่เขาโอนเงินโอนเงินมาให้คุณ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะ
ซึ่งตอนนี้คือผมยังไม่รู้ว่าคือเงินอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้
อ่า มิสเตอร์เวียงนะ
ไม่รู้คือตอนนี้คือ
โอนโอนเงินให้คุณ สองแสนสี่พัน บาทเนี่ยนักข่าวก็เห็นในเครื่องโทรศัพท์ที่เตี่ยคุณถืออยู่คุณตอบที่ตรงนี้เอาเงินมาจากไหน
ครับ ครับผม คือมันต้องต้องดูละเอียดทีนี้จะได้ตอบได้
อ่าไม่ต้องรายละเอียดหรอกเพราะคุณต้องโทรมาถามเตี่ยคุณอยู่แล้ว
ครับ
เพราะเตี่ยคุณให้การว่าคุณโทรมาถามบ่อยๆว่าเงินเนี่ยเข้าบัญชีไหมเข้ามาหรือยังจำนวนเท่าไหร่อ่ะคุณตอบตรงนี้หน่อยว่าเงินอะไรเออ
ครับ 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 ก็เป็น
เออเนี่ยตอบผู้สื่อข่าวเลยเออ
ก็เป็นเงินของลูกค้านะครับซึ่งเป็นซึ่งมันก็ลูกค้าของที่
เออ